กินโลดกินโลด
น้องไส้มากินขนมจีนกับยายบ้านน้องหลวงนี่กินขนมจีน
มันเผ็ดบ่
เด้
บ่เผ็ดปานใด
ขนมจีนอ่าขนมจีน
กันนั่นกันดอก
ตีนไก่ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่
ก็จังว่าไอ้เปียกเราไปซื้อผักสมมันมาให้นาละขั้นไปกินอยู่พุ่น
อืม นาพินบ่มากินเว้ย
หั่นสอง
นาพินมากินก่อน
สู้ได้ผักหนอกกินอยู่บ่
มา
ได้อยู่แต่ว่าข่อยเก็บไว้แตะหลนแล้วล่ะจักสิจังได มาเดี๋ยวนี้หาเขากินแล้ว
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งรอบบ่าย กับต้มบักหอย
อยู่ในบ้านมันก็สิบ่ได้ยินเสียงอยู่บ่
ตำบักหุ่งแซ่บๆกับ
เนี่ยตะโกนน่ะไม่อยาก
ข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งข้าวเหนียวไหมบ่
อืม
อืมนึ่งข้าวเหนียวใหม่ๆเลย
บอกญี่ปุ่นมา
อืมข้าวเหนียว
มึงหอบบอกญี่ปุ่นมา
อืมสีสันตาแซ่บอุบะตำบักหุ่ง กับผักสดๆพี่น้องปลูก แบบ ปลอดสารพิษ
ตีนมันเหลือแต่
อืมขนมเส้น
ขนมเส้นสีมันละแซ่บขนมเส้น
ขนมเส้น อืม
ตีนยั่วๆอีกแล
กินยั่วๆอีกแล้ว
้ว ผู้ใดบ่กินเสียใจเด้
เออแม่น
อ
คนคุย อืม ซันต้า ปลาคาร์ฟ ปลาสวยงาม ปลาคาร์ฟปลาสวยงามทุกคน นี่ตาโตใหญ่ๆอ้วนๆนี่ตาโตใหญ่ๆอ้วนๆโตอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ อันนี้เขาเอิ้นอหย่างชานมไต้หวันบ่เสร็จแล้ว
ชานม
ชานม ไอ้พุ่มกับกำลังเฮ็ดดู สิออกมาเป็นยังไงบ่
มันมีไทยมามีบอกมันมีชาเขียวด้วยไง
มันมีชาเขียวแต่ทำชาเขียวไม่ได้หรอพวก
ใช่ไหม